ซานตาคลอสมาทำไม มาผมทำไม ในเมื่อซานตาคลอสไม่ได้แจกของขวัญผม แต่ผมก็ต้องการเหมือนกัน ต้องการของขวัญเหมือนกัน เพื่อที่จะให้น้องผม ผมพูดอะไรไปก็ผิดซานตาคลอสก็ไม่ใช่ช่างเชื่อฟังผมหรอก ผมเป็นแค่เด็กสิบห้าปี นี่ที่นี่ก็บ้านของผมซานตาคลอสจะบุกรุกมาบ้านผมทำไม ฮะ จริง ถ้าซานตาคลอสมาแจกของขวัญผมก็ ให้อภัย แต่ถ้าซานตา ซานตาคลอสมาบุกรุกบ้านผมผมไม่ให้เข้าแน่นอน คุณซานต้า คุณจำไว้ ผมเป็นซานตาคลอสที่มาแจกของขวัญคุณ เด็กน้อย คุณต้องเชื่อฟังผม ผมจะมาแจกของขวัญให้พวกคุณ แต่คุณทำตัวดื้อ ผมก็เลยต้องมาอยู่ในบ้านคุณ ตามที่คุณต้องการ ถ้าคุณผิดคำพูดกับผมผม ผมจะไม่ให้ของขวัญคุณเลยอีกเลย คุณนิกต้องเชื่อผมว่าใครเป็นตัวร้าย เรื่องนี้ <laughs> ข้าคือซานตาคลอส จอมเกเรเว้ย ที่หนูโดนจับมาเป็นเพราะพี่ใช่ไหม แล้วพี่จับหนูมาทำไม หรือว่าพี่มีเรื่อง ที่อะไรจะมาบอกหนู เรื่องนั้นหนูก็รู้แล้ว ว่าที่น้องพี่ตาย มันเป็นสามีของหนูที่ส่งคนไปจัดการเอง สามีของหนูมันเป็นคนเลวมาก มันเลวแม้กระทั่งขโมยตังค์ กินข้าว ของหนู ไปเล่น การพนัน หนูก็เลย หนูก็เลยต้องซัด มันสักดอก มันติดกด มันติดคุกแล้วมันออกมาได้ที่พี่จับ หนูมา เพื่อต้องการชำระแค้นของพี่ แผนของพี่ก็คือ สามีของน้องอ่ะ มันส่งคน ไปจัดการน้องพี่ เนี่ย พี่ก็เลยต้องปลอมตัวแอบแฝง เข้ามา เพื่อที่จัดการ เพื่อที่จะจัดการพวกมัน พี่เลยปลอมตัวเป็นคนป่าเข้าไปทำงาน แต่น้องคงให้อภัยพี่ได้นะ คุณหญิงคงให้อภัยผมได้นะ น้องสาว ผม อ๋อข้ารู้แล้ว ว่าเมีย ของคุณ เจ้านายอยู่ที่ไหน อยู่แถวป่าละเมาะ ตรงข้ามกับบ้านพี่เชียงของข้า เออ อ๋อแล้วข้าก็มีแต่บอกว่า บ้านพี่เชียงของข้าอยู่แถวกรุงเทพ เจ้าสามารถเดินเลาะป่าละเมาะไปถึงกรุงเทพได้ ภายใน สองวันกับคุณเจ้านาย เจ้านาย โอเค ฉันมาบอกเท่านี้อ่ะ อ๋อ เจ้านายบอกเจ้านายแกด้วย ว่าบ้านพี่ชายฉันอยู่ที่กรุงเทพ ฮะว่าไงนะ อยู่กรุงเทพนั่นเหรอ สบายสบาย เรื่องนี้ฉันทำได้แน่ ว่าแต่แกจะไปกับฉันไหม เฮ้ย สนใจจะไปเป็นลูกน้องฉันด้วยปะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ฉันขอบใจนายมาก วันหลังฉันก็จะมาพักที่ป่าสักพัก ฉันขอบใจมาก ที่แกบอก ฉันไม่บอกโดนเจ้า ใช่ อยู่กรุงเทพและนายจะทำไมอ่ะ ก็ไม่ไกลเองกรุงเทพอ่ะ เนี่ยเลยต้องผ่านละเมาะมันก็ถึงละ ไม่ถึงละ ฉันก็ขอบใจแกเหมือนกัน ที่จะมาช่วยคุณ คุณนายออกจากป่านี้ให้ได้ ได้ ถือว่าเรา เป็นเพื่อนรักต่อกันนะ เพื่อนสหาย และฝากบอกเจ้านายด้วยฉันเคารพรัก ถึงเจ้านายมาก ฉันอยู่ที่นี่ ฉันสบายดี ไม่ต้องเป็นห่วง
นั่งดูดาวอยู่มั้งทำได้ คนมันจะง่วง มันเศร้า พอโดนเมียทิ้ง คนอย่างฉันไม่มีใครรักจริงหรอก
เพราะโดนเมียทิ้งเหรอพี่กิต มันไม่ใช่เพราะโดนเมียทิ้งหรอมั้ง น่าจะเป็นนิสัยพี่นั่นแหละ ที่เจ้าชู้โลกมาก เอาแต่อารมณ์ วันๆไม่ยอมทำงาน พี่ก็เลยต้องลำบาก แบบฉัน
พี่ขอโทษ พี่มันเป็นคนไม่ดี พี่มันเจ้าชู้ แต่พี่ขอสัญญา ว่าพี่จะรักน้องคนเดียว ว่าพี่จะมีลูกคนเดียวให้น้อง แต่พี่คงไม่มีวันนั้นแล้วอะ น้องให้อภัยพี่ได้ไหม นะน้องให้อภัยพี่ได้ไหม น้องอย่าไปมีคนใหม่เลยนะ พี่ขอสัญญา จะดูแลน้องให้เป็นอย่างดี พี่ไม่เจ้าชู้ โลกมากแล้ว ที่ไม่เล่นการพนัน ขอสัญญาพี่ รักน้องจริงๆ เพราะพี่ทำไปพี่รักน้อง รักน้องจริงๆ ได้ ถ้าน้องต้องการอย่างนั้น พี่ไปแน่ พี่ไปวันนี้ก็ได้ พี่จะไปอยู่ในป่า จะไม่กลับมาให้น้องเห็นหน้า อีกตลอดกาล แต่น้องจะเห็นหน้าพี่เป็นบางครั้งบางครั้ง และพี่ก็จะหลบหน้าน้อง เราสองคน แยกทางกัน
นั่นเหรอ ได้ แกมาอยู่กับพ่อ พ่อจะดูแลแกเป็นอย่างดี ส่วนน้องแก ก็ปล่อยให้ทำงานตามอนาคตที่น้องเขาหวังไว้ ถ้าแกอยากจะรับน้องเข้ามาอยู่ในป่า แกก็มาได้ บางครั้ง ตอนที่พ่อคิดถึงแก ตอนที่พ่อแม่ แม่คลอดแกออกมา รู้ไหม ว่าพ่อมีบุญคุณกับเขามากเท่าไหร่ พ่อ เอาแกไปเลี้ยง เขาจะมาขอแกเอาไปเลี้ยงที่บ้านของเขา แล้วพ่อก็ให้ เพราะแกกลัวแกอยู่กับพ่อไม่สบาย ลุง วันนี้พี่ชายฉันเขาไปอยู่ในป่ากับพ่อจริงเหรอ แล้วเขาสภาพจิตใจเขาเป็นยังไงบ้าง อ๋อ พอดีพรุ่งนี้ผมจะเข้าไปอยู่ในป่ากับพี่ชายสักพัก ลุงช่วยดูแลบ้านผมหน่อยได้ไหม เผื่อว่า เผื่อว่าคนที่เขามาทำงานเขาอาจจะเก็บข้าวของไม่สะอาดหรือเก็บข้าวของหายไป นั้นคืนนี้ ลุงนอนอยู่กับผมหนึ่งคืน และพรุ่งนี้เช้าผมก็จะออกไปนอนในป่าพี่ชายผม โอเคครับลุง ผมขอบใจลุงมาก ผมรักลุงนะ เอาไว้ผมกลับมาผมจะมาหาลุงอีก อ๋อ ผมทำงานอยู่กรุงเทพครับพี่ เลยไม่มีเวลาว่าง แต่วันนี้ผมว่าง เพราะผมหยุดงานตำรวจ ผมจึงเลยมาหาพี่ที่ในป่า ว่าไงอะเรื่องเมียพี่ พี่อกหักเหรอ แต่พี่ยังมีน้องชายที่รักพี่อยู่ข้างๆนะ มีพ่อ มีคนอื่น แต่พี่ก็ยังมีผมที่ใส่ใจดูแลพี่ตลอดทุกวันและเวลา คืนนี้ผมก็จะมานอนกับพี่ด้วย ด้วยกัน ด้วยกัน สองคน ว่าแต่พ่ออะ อย่าบอกนะ นั่นเหรอ คนอย่างไอ้กินนะกลับใจกลับตัวเป็นคนดี มีคิดจะทำนิสัยนักเลง ฉันไม่เชื่อหน้าอย่างนายหรอก น้ำหน้าอย่างหลานนะนะ จะทำให้ กิดหนีแล้วกลับตัวได้ ใช่ครับ กับพ่อเขารักพี่มาก พ่อเขาไม่ได้รักผม เห็นผมเป็นเด็กเกเรคนหนึ่ง มันก็มีแค่พี่เนี่ยที่รักคนน้องคนเดียว ใช่ ฉันตัดขาดกับคุณไปแล้ว แต่ที่นี่มันที่ทำงานฉัน คุณเป็นเจ้านายอ่ะ เลิกกับคุณไปแล้ว แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ถ้าไม่มีอะไรให้ฉันพูด ไม่มีอะไรให้ฉันทำ ฉันไปแล้ว ว่าแต่หลานก็มานั่งรอรถเหมือนกันเหรอ ใช่ ก็จะไปจังหวัดเดียวกันนั่นแหละ ฉันต้องการความจริงให้ได้ว่านายธเนศมันคือใคร และมันมาที่ไหน ยังไงฉันก็ต้องหาข้อมูลให้เจอ ฉันจะต้องหาข้อมูลให้เจอให้ได้ ไว้ก่อน ให้ไว้ก่อนพี่ อีดิท ก่อนที่พี่อีดิทจะรู้ความจริงเรื่อง นายธเนศ ฉัน เฮ้ย นายธเนศนี่มันเคยมีข่าวด้วยเหรอวะ อย่างนี้คุณต้องไปแชร์แล้ว ได้ตำรวจ น้องก็รักพี่มากเหมือนกันค่ะนะคะ ถ้าน้องตีพี่จูบ เดี๋ยวกูไม่ได้แย่งน้องส้มของมึง กูขอโทษ กูขอโทษ มึงแย่งน้องส้มไปจากกูได้ไง ฮะ ไอ้เลว แกผลักฉันทำไม แกผลักพ่อทำไม ถาม พ่อไปทำอะไรแกผิด ฮะ พ่อไปทำอะไร ให้แกกังวลใจ แกกับฉันตัดเพื่อนกัน เถิด เธออย่าทำให้พี่ต้องอารมณ์เสียนะ เธออย่าพูดว่าบอกเลิกกัน เธอนั้นมีไม่มีใส่พูด ส่วนฉันนั่นแหละที่พูดได้
พี่กล้าตบน้องขนาดนี้เหรอ ไม่นั้นเราเลิกกัน
เธออย่าพูดคำนี้ให้พี่ได้ยินอีก พี่ไม่ชอบ
สวัสดีครับคุณแซนต้า ไม่เจอกันนาน หนวดคุณยาวขึ้นมากนะครับ
หนวดของผมมันก็ยาวเป็นปกติอยู่แล้วครับ คุณเกต คุณไม่ต้องมาว่าผมหรอก หนวดผม ผมก็จัดการโกนเองได้
สวัสดีครับพี่ชายพี่เป็นคนที่นี่หรือเปล่าครับ พอดีว่าผมจะมาตามหาพี่ชายที่ทำงานอยู่ที่นี่ครับ ที่ทำงานพี่ชายผมอยู่ที่ไหนนะครับ
เป็นสิครับ ที่นี่มันบ้านเกิดพี่ มันจะไม่เป็นได้ไง พี่รู้ด้วยว่าที่ทำงานอานของน้องชายพี่อยู่ไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะมาบอกเธอนะ โอเค งั้นน้องชายรีบกลับบ้านไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะตามหาพี่ชายน้องให้ พี่วินสวัสดีครับ รอวันนี้ผมจะมาตรวจสภาพบ้านของพี่วินนะครับ พี่วินจะพอให้ผมตรวจบ้านหรือเปล่าครับ อ๋อ ถ้าไม่พร้อม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปหาบ้านพี่วินให้ใหม่ครับ ผมจะเก็บบ้านหลังนี้และรักษาไว้ให้ดีที่สุด เท่าที่ผมจะทำได้ พี่วินไม่ต้องเป็นห่วงผมนะครับ ผมจะดูแลบ้านพี่วินให้ดีเลย เพราะผมเป็นคนรักบ้านเหมือนกัน ผมจะขอซื้อบ้านหลังนี้ต่อจากพี่วินครับ พี่วินว่าไงครับ ถ้าไม่ว่าไงผมขอซื้อบ้านหลังนี้ต่อนะครับ โอเคได้ครับ ได้ ฉันให้ตรวจตามสบาย เพราะถ้าแกจะซื้อต่อ แกก็ซื้อบ้านอย่างนี้ได้ เพราะฉันกำลังจะขายอยู่แล้ว ฉันตกลง ข้อเสนอ ตรวจบ้านได้เลย ลุงซันต้าครับ นี่มันที่ไหนนะครับ ฉันจะบอกให้นะ ว่าที่นี่คือบ้านของฉัน และนายต้องมาอยู่เป็นเพื่อนฉันด้วย ทำไมอ่ะ ฉันจะทำมันก็เรื่องของฉัน แกไม่มีสิทธิ์มายุ่ง แกอย่าทำอะไรฉันเลยนะ อย่าทำนะ อย่าทำ อย่า อย่า อย่าฆ่าฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด อย่าฆ่าฉันนะ ที่รัก ผมกลับมาหาคุณแล้วนะ คุณไม่ต้องเป็นห่วงผมแล้วนะ ผมจะมาหาคุณ ผมรักคุณ ผมมีคุณคนเดียว และคุณล่ะ ฉันก็รักคุณค่ะ รักมาก รักมากๆเลยค่ะ ฉันรักคุณมากๆ วันที่คุณหายไปแทบเป็นห่วง อะไรที่ทำไม่ดีฉันขอโทษ คุณที